รับฟังแต่ไม่ตามใจ เปิดโอกาสให้ลูกได้โต้เถียงต่อรองนะคะ ถ้าลูกต่อรองเราเนาะ หนูจะเอาไอติม แบบนี้หนูไม่เอาแบบนี้หรอกนะคะ เพราะว่าแบบนี้มันสวยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเริ่มมีการต่อรองเป็น แต่ว่านะคะ เปิดโอกาสให้ลูกโต้เถียงต่อรองนะคะ รับฟังแต่ไม่ตามใจ แล้วคราวนี้เราก็มา เสริมเรื่องการกำกับตัวเองนะคะ และข้อตกลงกันเข้าไปได้ อาทิเช่น เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อขนมกันนะ 20 บาท ราคา 20 บาท ลูกซื้อได้แค่นั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าขนมที่ลูกอยากได้มัน 40 บาท อันเนี้ยเราก็บอกว่าเราตกลงกันแล้ว เราจะซื้อ 20 บาทนะคะ อันนี้ฝึกการกำกับตัวเองไปในตัว ต่อรองกันได้ โต้เถียงกันได้ แต่ว่าอยู่ในขอบเขตเนาะ เหมือนเป็นการฝึกกำกับตัวเองไปในตัวนั่นเองนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.